เอาละครับก็กลับมาอีกแล้วนะครับกับเกม The Sims 4 นะครับกับภาคมหาลัยนะครับ part 2นะครับซึ่งก็จะต่อจาก part ที่แล้วนะฮะกับหนูเคลลี่เหมือนเดิมนะครับ
So.
ซึ่งตอนนี้นะครับหนูเคลลี่ก็ได้มาที่คาเฟ่ของมหาลัยนะครับเพราะว่าเราก็จะรอเวลาเรียนนะครับซึ่งเราก็จะเรียนในอีก
Ah, Nopsa. Ibane,
20 ชั่วโมงนะครับข้างหน้านี้
Apium, Ebane. Dota Vepi. Dabishi Penoisa Moikafon, huh?
ซึ่งก็จะมาทำความรู้จักหา เพื่อนนะครับแล้วก็มากิน อาหารนะครับ
Dota Vepi. Dabishi Penoisa Moikafon, huh?
เราก็จะรอนะครับกว่าจะเรียนนะ ครับซึ่งอันนี้เราก็จะมาต้อง
Dota Vepi. Dabishi Penoisa Moikafon, huh?
ให้น้องเคล ลี่คลายเครียดหน่อยนะครับซึ่งก็จะมา
Watuni?
นั่งเล่นเกม
Nardvish. In the stop dude.
เพื่อรอเวลานะครับเราก็จะมา คือง่ายๆคือเราก็มาสำรวจนี่นะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง ซึ่งผมก็ยังไม่ได้สำรวจหมดเลยนะ ซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นจุดแรกนะครับก็รู้ๆกันนะครับเป็นที่สร้างหุ่นยนต์นะครับ โรงอาหารก็จะมีที่สร้างหุ่นยนต์แล้วก็จะมี ที่ทำอาหาร ใส่ผงเครื่องเทศเอ๊ะ มันแกล้งเหรอ แกล้งเหรอ ใช่ปะ ไหนลองให้เคลลี่ไปดูนะครับ ซึ่งจริงแล้วเคลลี่นะครับซึ่งเราก็ไม่ได้เปิดอุบัตินิสัยให้ดูนะครับตอนนี้ก็ เธอเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะครับแล้วก็ถอนหนังสือแล้วก็เรียกว่าเก่งแหละครับ แล้วก็ซุ่มซ่ามนะครับ เอ้ย ก็น่ารักน่ารักนะครับกับตัวเธอ
Remick.
เฮ้ยมีการหลอกด้วย
Noba.
เอ๊บอ้ายโดนจับได้
Yoyim Bobanef. Kubepa Nanzo.
อ้าย คือน้องแกซุ่มซ่ามครับน้องแกแบบ ไม่เก่งอ่ะโอ้โห จับได้เฉยเลย อยากเล่นเนี่ย เล่นปิงปอง เฮ้ยมันแข่งกับคนอื่นได้เหรอ ลองเล่นปิงปองดูนะครับ โอ้โหเดินหน้าเศร้ามาเลยพี่ โอ้นาย เศร้าเกิน โอ้โห โอ้โหลูกโคตรไวอ่ะเดี๋ยวดิ โอ้โหน้องโอ้โหน้อง เฮ้ยมีคนดูด้วย ซื้อมา เฮ้ยมัน เฮ้ยดูปิงปองเต้นเฉยเลย โอ้ยเฮ้ยดูสเต็ปเจ๊แกดิโอ้โหซ้อนกันด้วย
Binja.
Dag dag.
โอ้โหโอ้
Binkafa. Sigluna.
ขาถูอะไรเนี่ย
Nagalna. Nebaha.
ป้าเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
Nubim Shork.
โอ้โหดูหน้าป้าดิ
Tribal Dorm.
โอ้โห
Awini?
เกิน
Fuma Samzomog.
เฮ้ยน้องเริ่มหิวแล้ว ซึ่ง เปิดอีกที อีกนานเลยครับอีกชั่วโมงนึง ก็เล่นปังรอไปยาว
Axel. Skiba Glosh. Waboose.
ๆเคลลี่
Freba.
คะแนน
From.
คืออันนี้ก็คือไอเนี่ย อันเนี้ยคือทำได้3ใช่ไหมเคลลี่ได้
Axel. Skiba Glosh.
In Aloy?
1 ก็
Waboose.
ถือว่าดีแล้ว
Ah.
Shaby Buli Galant.
Ah, a what?
ก็นี่คุณอาหารมาแล้วครับ
Oh.
โอ้โหสั่งอาหารไม่ได้จนกว่าจะ5 โมง แล้วมาทำไมพี่
Jalurba Kadunya.
ดื่มน้ำรอ ดูว่าวาป่ะวาป่ะ กินน้ำไปแล้วแบบ ถ้าต้องจาดไปเยอะเลยอ่ะ น้องไง ผมจะขายให้เน้นสมัครตุดเหรอ ไม่รู้ และหน้าแม็กกี้ลันโอ้โห มาเต้นแบบ จังหวะช้าช้า จ้า ช้าช้ายั่วๆจ้า
Trofa. Bamushu Foibi.
เฮ้ยอันนี้ก็เป็นตัวนี้นะครับใน
Benja.
น้องแอลลินนะครับ
Reba.
ก็จริงๆโลกนี้ก็เป็นโลกที่ผมอันนี้นะครับก็
Kinnikim.
แหม
Omu.
นี่ น่ารักมากเลย ผมไม่รู้นะว่าใครน่ารักวะเธอก็เป็นเหมือนแบบว่าเป็น art นะครับคือเป็นแบบศิลปะในตัวนะครับก็จะแบบ
Yanka. Zilnoy. Yebony
สักเยอะหน่อยนะครับ
Denise.
<laughs>
Afro.
ก็ค้นคว้าให้ดูนะ
Wanafesh, Salika. Oh, Buster Bood.
ทักษะสัญชาตญาณตำนาน
Purple. Turbinar.
พื้นบ้านประจำมหาวิทยาลัย
Purple. Olak Zerv. Zombas.
หัตถกรรม คือผมก็ไม่รู้นะว่าเธอต้องมาค้นอะไรลอง อันนี้เป็นแบบ ฝึกทักษะใช่ปะ
Easy.
แล้วก็จะอยู่ที่นี่แบบ ยาวๆไปนะครับ เพื่อจะ รอให้เธอหิวแล้วก็ไปเรียนนะครับ ซึ่งนี้ผมก็ยังงงอยู่นะผมก็ยังไม่ได้คำตอบนะครับว่ามันคืออะไร วงอะไรก็ไม่รู้ แต่มันไม่มีอนุสาวรีย์ที่เป็นเนี่ยนะมาสคอตมหาลัยมาสคอตมหาลัยนี้จะเป็น เขาเรียกว่ากุ้ง lobster ใช่ไหมล็อบสเตอร์เลลลี่เนี่ย มันมีแต่คนใส่ costume มันไม่มีแบบรูปปั้นเหรอ มีนี้ก็จะเป็นลานกิจกรรมนะครับ ซึ่งเวลาจัดอีเวนต์อะไรก็จะมา เฮ้ย ชุมชนโซเชียลปะเนี่ย
Mm-hmm. Woo! Uh-huh, uh-huh.
ปลุกใจ อ๋อชมรมปลุกใจ
Oh, yes.
คือผมเห็นมันจะมีแบบ ไอการโต้วาทีอ่ะ ผมไม่รู้นะฝึกยังไง
Oh, yes. Oh.
เอ้ยไม่ใช่ผมไม่รู้นะว่ามันเข้าแข่งไง เล่นมานานเลยแต่ไม่รู้อะไรเลย เอ๊ะเมื่อกี้มันเห็นผมบั๊กเหรอ ผมโหลดมามันเยอะมัน <laughs> ไม่รู้อ่ะมันบั๊กเยอะ อันนี้ก็เป็นตั้งแต่รุ่นที่แล้วนะที่ผมเล่น
Tribal Dorm. Awabine?
มันอยู่อีกนะครับ ก็ค้นคว้านะครับ ซึ่ง ครับ คือตอนนี้น้องก็เริ่มหิวแล้วนะครับน้องเคลลี่นะครับก็ ไปกินล็อบสเตอร์นะครับ ซึ่งแบบ อาหารมหาลัยล็อบสเตอร์แก
Yodi Bibna. Yodi Bibna.
สุกไฟเปล่า
Aminusa.
เนี่ย
Kimba.
โอ้
Vadish.
ย เกินไป แม่ อยากกินแบบนี้บ้างจังเลย ล็อบสเตอร์อ่ะโอ้โหเวอร์จัด เวอร์จัดโอ้ย แกกินแล้วแบบแก้มบุ๋มๆอ่ะน่ารักอ่ะ โอ้ยมองไม่เห็นเก้าอี้อ่ะ แค่แบบบุ๋มๆอ่ะดิ เวอร์จัดเวอร์จัด ซึ่งอันนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับ ซึ่ง เราก็น่าจะกลับหอแล้วมั้งคือมันก็ไม่มีใครอยู่นี่เลย คือแบบ เงียบจัดๆอ่ะเดี๋ยวเราเข้าห้องน้ำก่อนนะก็ เดี๋ยวก็จะไปกลับหอนะครับ ซึ่งแบบเงียบ เงียบจริงอะไรจังเลย จริง คือผมไม่รู้ว่าคนหายไปไหนหมด คือแบบเงียบเลยอ่ะ จริงๆหอมันอยู่ใกล้ๆนะไม่รู้ว่าจะวาร์ปทำไม นี่คือแบบว่า EP ที่แล้วนะคือผมแบบพูดแบบว่าแบบเยอะมากเลยนะคือผมไปตอนผมนั่งตัดแล้วผมนั่งอันนี้คือแบบ <laughs> แบบไอ้เชี่ยคือเก็บตั้งคลิปแบบว่าอะไรนะ คือเยอะจริงอันเนี้ย เดี๋ยวเราก็จะ รอนะครับเพื่อจะไปเรียนตอนเช้านะครับซึ่งก็จะเรียนตอนเช้าอีกทีก็ 9:30 นนะครับในอีก9ชั่วโมงนะครับ ตื่นมาในเช้าที่สดใสนะครับ กับการก่อนไปเรียนอีก2ชั่วโมงนะครับ โอ้ เฮ้ยอย่าบอกนะใส่ชุดนี้ไปเลยอ่ะ เฮ้ยใจเย็นสาว ใจเย็นเอ้าไม่เปลี่ยนด้วย ใส่ชุดนอนไปยืนรอ ขึ้น แล้วโอ้โห เข้าไปเรียนไม่เปลี่ยนด้วยโอ้โห เวอร์จัด มันแอบทำอะไรในอันนี้ได้บ้างเนี่ย ออกคำทานหันหลับในชั้นเรียนโกงข้อสอบ อ๋อ มันสอบแล้วปะ เดี๋ยว ผมตั้งปิดจักรยานกันคือแบบว่าเหมือนนางนี่กัน ไม่ใช่ เอ้ามันตั้งไม่ได้เหรอวะ ผมไม่รู้ว่ะ อะไรก็คือ ต้องสั่งอาหารก่อน ไม่งั้นก็ หิวตาย จริง ไม่รู้ด้วยทันปะนี่คือแบบชอบยืนมืออะชอบแบบ สิ่งมันชอบแบบ ยืนอ่องๆอ่ะผมไม่รู้มันอะไรนะ ซึ่ง14มันอันนี้เยอะมากซึ่งเขาไม่ แก้เลยอ่ะ ตายแล้ว <laughs> นึกว่าจะไม่ทัน <laughs> เหมือนเยอะไง ดูดิ ขายขนมหวานนะครับร้านเนี้ย กินขนมปังนะครับข้าวเช้าแบบ อินเตอร์หน่อยนะครับ มันก็จะมีการบ้านนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเทอมสุดท้ายใช่ปะ
Bankija Sumini.
ถ้าเกิดผมไปทำการนำเสนอปลายภาคนี่มันทันปะวะ
Bernard.
ไม่รู้ว่ะ น่าจะทันหรือเปล่า มันอีกแค่2 ชั่วโมงเองอะ นี่แต่ผมว่าทันแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ทำกันนำเสนอไปภาค ซึ่งอันนี้ก็สอบแล้วใช่ไหมช่วงสอบแล้วใช่ไหมผมจำได้ว่าเราจะเรียนอยู่สัปดาห์หนึ่งนะครับแล้วเราก็จะไป สอบนะครับเพื่อจะอันนี้ น่าใช่ ทำการสอบ ทำข้อสอบ ทำ นั่นไง ผมว่าแล้วผมลืมอะไร ผมว่าแล้วผมลืมอะไรผมลืมทำงานภาคนิพจน์ โอ้โห แหม่ชีวิตจริงแล้วในนี้เนี่ย เอาจ้าดเอาจ้าด ไม่ได้กลับบ้านครับ อย่าพึ่งเลย เฮ้ยเอาละครับก็ แต่มานี่ครับเราก็จะเข้าห้องน้ำก่อนเข้าห้องน้ำก่อน เดี๋ยวเราสั่งได้อีก5 โมงใกล้แล้วกันนะ คือผมลืมทำภาคนี้โพสต์เว้ย แล้วก็ต้องล้างมือนะครับล้างมือเรื่อยๆนะครับเพื่อ ให้ตัวละครซิม มันสะอาดนะครับโดยที่ไม่มีทางเลือก ล้างมือแปรงฟันเลย ให้สะอาดขึ้นมานิดนึง สั่งอาหารกิน คัพเค้กเหรอคัพเค้กไม่น่านี่วะเอาสเต็กดีกว่าสเต็ก ก็มานี่ครับก็กินของอร่อยอร่อยนะครับ มันฮะ คือผมลืมทำแล้วมันจบแล้ว โอ้ my god ลืมนะครับลืมเทคตั้งแต่แบบผมก็เล่นตั้งแต่นี้แล้วลืมว่า เหมือนมีอะไรอย่างหนึ่งว่ะลืมไป ซึ่งก็คือการ นี่ครับ สรุปของการเรียนก็ การแบ่งยุคและ ทัศนียภาคนะครับก็ได้4นะเพราะว่าลืมทำภาคนี้หมด ส่วนการอันนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าทำไมได้แค่ C บวกนะครับก็ อันนี้ก็ได้ A นะครับแล้วก็ A บวกก็ ถือว่าดีนะครับกับภาคเรียนนี้ก็ได้สิ้นสุดลงแล้วนะครับกับ ภาคเรียนที่1นะครับของน้องเคลลี่ ซึ่งเราก็จะ ต่อภาคเรียนต่อไปเลยนะครับ ซึ่งก็จะเป็น สาขาวิชาเดิมนะครับแล้วก็ จะเป็น4ใบอันนี้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่า มันจะได้จบง่ายนะครับ <laughs> ซึ่ง อันนี้สุดท้ายแล้วก็น่าจะ เล่น3นะครับ3ภาคเพราะมันต้องเรียน12หน่วยกิตนะครับ เพราะว่าไอ้อันเนี้ยเคลลี่ต้องผ่าน8วิชาจึงจะจบการศึกษาคือถ้าเกิด4 4ไปก็จะคือจบนะครับ ก็จะให้น้องไปอันนี้นะ ซึ่ง ตอนแรกเราอยู่อันนี้นะครับเราก็จะไป ที่พักของมหาวิทยาลัยก็ อุ้ย ตอนแรกเราอยู่มันแพงเหรอวะ ลองไปอันถูกปะเพื่อจะให้มันแบบ3 3 3ค่าเทอมต้องจ่าย เตียงไม่มีความเกี่ยวข้อง ความ การศึกษาสถาบันพวกข้าไม่มีข้อจำกัดเพศไม่มีความเกี่ยว หนึ่งแปดเตียง มันเหมือนกันวะมันต่างกันไงวะ ลองดูปะยังไงก็เทอมใหม่อะ ชำระ 100 บาท ซึ่ง easy มาก
Polino. Chilo Jabin.
แล้วก็กินสเต็กนะครับ แล้วก็มาตรวจเช็คนะครับว่ามีภาคนิพจน์หรือเปล่ามีส่งดุลพินิจนะครับ ภาคนิพจน์นั่นแหละ เราก็จะมาเริ่มเขียนกันเลยนะครับ ก็จะเป็น อะไรวะ ต้องเป็นมหาวิทยาลัยนะครับ การค้นคว้าของมหาวิทยาลัย เอ้ย งานมหาวิทยาลัย ภาคนิพจน์ เขียนภาคนิพจน์
So.
ออกจากกลุ่มนะเพื่อจะไปเขียนภาคนิพจน์ ซึ่งเทอมที่แล้วก็ไม่ได้ทำนะครับ <laughs> เฮ้ยจบมาแบบเนียนๆเตะ ทีนี้ก็อยากได้ A นะครับ mission ของซีรีส์นี้
Sistuma.
ก็ถ้าเกิด ใครอยากจะแบบ อันนี้ก็ พอได้นะครับ ซึ่ง เราก็ คือผมมี ซีรีส์ต่อไปผมก็คิดอยู่นะครับว่าอาจจะเป็นแบบ การทำฟาร์มไลฟ์สไตล์ชิลๆหรืออะไร ก็ต้องรอดูอีกทีนะ เพราะว่า อันนี้เพิ่มแบบเดียวก็จะจบแล้วนะก็มาเทอมที่2ก็แบบครึ่งเทอมอ่ะถ้าเกิดอันเนี้ยเพราะเทอมหน้าก็จบแล้ว
Uh-huh.
ดีไม่ดีแบบ อันนี้ EP 2 EP 3 EP 4ก็น่าจะจบแล้ว ก็ มาถือว่าครึ่ง EP อะครับมาครึ่งหนึ่งแล้ว ก็ สำหรับ
Ah.
part นี้ก็
Krafoba Storne.
เราก็จะจบการด้วยการที่ น้องเคลลี่นะครับได้
Bueno, bueno.
ทำการบ้านนะครับ เราก็จะจบไปแบบนี้เลยนะครับ ก็ ครับ EP นี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็ อย่าลืมติดตามน้องเคลลี่นะครับ ของพวกเรานะครับ ว่า น้องจะจบมหาวิทยาลัยด้วยเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่หรืออะไรนะครับ น้องจะจบมหาวิทยาลัยได้ภายใน3เทอมหรือเปล่านะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ